เดี๋ยว ลงรถก่อน ว่าไงครับผม สวัสดีครับผม ouandius เฮ้ย หมาหอน วันนี้อยู่ในชุดนี้นี่เนิร์ดแน่นอน มันก็คือหมวดต่อไปที่ผมจะมาแนะนำครับผม เป็นเกี่ยวกับ perk point แล้วก็เลเวล แต่ว่าก่อนที่จะไปเกี่ยวกับพวก perk ต่างๆ skill ต่างๆ mod เกี่ยวกับเพิ่ม skill หรือเพิ่ม perk ขึ้นมาเนี่ย ก็คือมันต้องมีการเตรียมตัวใช่ไหม ผมก็เลยจะแนะนำ mod ที่เป็น mod ในการทำให้เราเลเวลเร็วขึ้น เพิ่ม perk point ได้เร็วขึ้น perk point มากขึ้นนั่นเอง เพื่อรองรับกับ mod ต่อมาที่ผมจะมาแนะนำที่เกี่ยวกับการเพิ่ม skill เพิ่ม perk เข้ามาในเกม พวก skill ใหม่ๆ perk ใหม่ๆที่น่าสนใจ ไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวหมา ไปดีกว่า ไปไปไปเร็ว ก็อย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะครับผม การจะอัพพวก perk ต่างๆเนี่ย เราก็ต้องหา perk point มาเพื่อในการใช้จ่ายในการอัพ skill อัพ perk วันนี้ผมก็เลยจะมีตัวที่จะมาแนะนำเป็น mod เกี่ยวกับการเพิ่มเลเวล การเพิ่ม perk point ตัวแรกเนี่ยผมเคยใช้อยู่แล้ว มันจะชื่อว่า Faster Leveling ตอนนี้เขาอัปเดตเป็น หนึ่งจุดศูนย์ แล้วนะครับ เขาบอกว่า mod นี้เนี่ยจะช่วยลดจำนวนค่าประสบการณ์โดยรวมที่จะใช้ในการอัพเลเวล ซึ่งจะช่วยให้สามารถเล่นเกมในระดับสูงขึ้นได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้เกมมีความท้าทายมากขึ้นด้วย รวมถึงจะทำให้ได้รับไอ้ perk point เนี่ย โดยที่ไม่ต้องใช้ perk point เกินสิทธิพิเศษต่อเลเวลอ่ะ เพราะปกติเนี่ยเอ่อตัวเกมเขาก็จะกำหนดมาอยู่แล้วเนาะว่าเลเวลนี้ได้กี่ perk ยิ่งเราอัพเวลเร็วขึ้นก็จะได้ perk มากขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปใช้ mod ปรับแต่งที่ทำให้ได้ perk point มากขึ้นประมาณนั้น แล้วก็เลเวลสูงสุดเนี่ยเพิ่มเป็น หนึ่งพัน นะครับผม ข้างล่างเขาบอกว่ามีเหตุผล สองสาม อย่างเบื้องหลัง mod นี้ อย่างแรกคือมีความสำเร็จใน Steam สำหรับเกมระดับสูงก็คือถ้าเราไม่ได้เลเวลสูงเนี่ยเราก็อาจจะไม่ผ่านเอ่อพวก achievement เหล่านี้ประมาณนั้น โดยความสำเร็จสูงสุดคือ game stage ที่ หนึ่งพัน เลยเหรอ ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปถึง อีกอย่างเลยคือเหมือนเลเวลพอเลเวลตันแล้ว มันก็มีความต้องการ perk point อีกอะในการอัพพวก attribute รวมถึง skill point ต่างๆ คร่าวๆก็ประมาณว่าหลังจากที่เราเลเวลสูงอะมันก็ต้องใช้ค่าประสบการณ์มากขึ้นในการอัพเลเวล โดยเฉพาะการจะไปอัพ skill เนี่ยมันก็ต้องใช้แต้ม perk point ใช่ไหม มันก็จะได้รับยากขึ้นอ่ะ เพราะว่ามันต้องใช้ค่าประสบการณ์มากขึ้น เราก็ต้องฟาร์มมากขึ้นประมาณนี้ เราก็เลยสร้าง mod นี้มาในการแก้ปัญหา มีอีก สอง วิธีในการแก้ปัญหานี้คือตั้งค่าเกมให้สูงขึ้นด้วยตนเอง แล้วก็เล่นจากตรงนั้น หรือใช้ mod ที่เพิ่ม perk point เวลาเราอัพเลเวลประมาณนั้น สิ่งที่ mod นี้ทำก็คือลดจำนวน เอ็กซ์ พี ในการอัพเลเวล เริ่มจาก หนึ่งหมื่น จะเหลือ ห้าพัน เพื่อให้เราไปถึงเลเวลที่สูงขึ้นเร็วขึ้น แต่ว่าจะแลกกับความยากที่สูงขึ้นเร็วขึ้นด้วย เนื่องจากเอ่อค่า game stage เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะตามเลเวล สอง คือเพิ่ม Max Level เป็น หนึ่งพัน เพื่อให้มีโอกาสในการเล่นไปให้ถึง game state ที่ พัน โดยที่ไม่ต้องแบบหักโหมประมาณนี้ ข้อ สาม ไม่จำกัด Skill Point ต่อ Level อ่ะ เพื่อให้ mod นี้เพิ่มทักษะความสามารถของคุณให้เกินระดับความจริง ประมาณว่าสามารถใช้ร่วมกับ mod ที่เพิ่ม Perk Point ได้ เพราะการใช้ไอ้ Faster Leveling เนี่ยมันจะทำให้เกมยากขึ้น คือคุณจะเลเวลเร็วขึ้นในขณะที่ฆ่าซอมบี้น้อยลง มีการ loot หรือค้นหาน้อยลง การขุดทรัพยากรน้อยลง คุณก็อาจจะต้องไปหา mod ที่จะช่วยเพิ่ม Perk Point ให้มากขึ้น ในวงเล็บบอกว่าถ้าคุณไปถึงเลเวลพันเนี่ย Perk Point จะเหลือประมาณ หกร้อย เลยนะเขาแนะนำให้ใช้ร่วมกับพวก mod perk นะ mod skill เหมือนกับว่าจะได้ใช้แต้มที่เหลือนะ มีคำเตือนก็คือขอเตือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดใน mod นี้กับไฟล์ที่ชื่อว่า Progression หากมีบางอย่างเขียนทับไฟล์นี้จะทำให้มีปัญหา เขายังไม่ได้ลอง mod นี้กับพวก mod Overhaul ต่างๆ เช่น Darkness Falls ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขยังไง เขาบอกว่า mod นี้จะโหลดหลังจาก mod ของ LAMP ยกเว้น mod perk ของ Crafting Tier และทำงานกับ mod เหล่านั้น ฉันไม่รู้ว่าเพียงพอหรือไม่ที่จะทำงานกับ Darkness Falls หรือปรับปรุงอื่นๆ คุณสามารถบังคับให้โหลดภายหลังได้โดยการเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์หากจำเป็น ข้างหลังเขาบอกว่าอัปเดต Mod Info ให้ตรงกับเวอร์ชันใหม่ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง Progression สำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ อ่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่า ไปดาวน์โหลดไว้ โอเค ตัว main เขาบอกว่าอัปเดตเป็น หนึ่งจุดศูนย์ แล้วนะ ก่อนจะไปถึงพวก Mod Perk Mod เนี่ย ผมจะมาต่อที่ mod ที่ชื่อว่า The Means One Skill Point Per Level Boost อันนี้ก็ดูจากชื่อน่าจะเพิ่ม Perk Point นะครับผมเขาบอกว่าปลดล็อกศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่ใน Seven Days to Die ด้วย The Means One Skill Point Per Level Boost mod ทรงพลังที่จะช่วยเพิ่มประสบการณ์การ Level Up ของคุณด้วยการให้คะแนน Perk Point ในแต่ละ Level พร้อมกับตัวเลือกมากมายให้คุณเลือก เช่น บวกสอง point สาม point สี่ point หรือ ห้า point คุณสามารถเลือกได้ อันนี้ก็ประมาณว่า Supercharge Your Progression เพิ่มความก้าวหน้าของคุณด้วย mod นี้แหละ ปลดล็อกศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่ใน Seven Days to Die ด้วย The Min One Skill Point Per Level Boost mod ทรงพลังที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ในการ Level Up ของคุณ ด้วยการให้ Perk Point ในแต่ละ Level ไม่ว่าคุณจะมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนการต่อสู้ พัฒนาฝีมือ หรือเป็นผู้รอดชีวิตขั้นสูงสุด mod นี้จะเพิ่มความยืดหยุ่นในการปรับแต่งตัวละครของคุณให้เป็นไปตามที่คุณต้องการ ฟีเจอร์หลักก็มีความยืดหยุ่น เนื่องจากรูปแบบต่างๆ ที่ให้คะแนนทักษะเพิ่มเติม สองถึงห้า คะแนนต่อเลเวล ปรับแต่งประสบการณ์ของคุณได้โดยการเลือกที่สอดคล้องกับรูปแบบการเล่น ก็ประมาณว่าเราสามารถเลือกได้ว่าจะบวก สองถึงห้า point ประมาณนี้ ข้อนี้นะ ต่อไป ปลดล็อกทักษะได้เร็วขึ้น ด้วยคะแนนทักษะ Perk Point เนี่ยที่มอบให้ในแต่ละระดับคุณสามารถปลดล็อกและอัปเกรดความสามารถของคุณได้เร็วขึ้น ช่วยให้ปรับตัว แล้วก็เอาชีวิตรอดในโลกที่ท้าทายของ Seven Days to Die มีความ balance ก็คือมีความสมดุลออกแบบมาเพื่อปรับปรุงการเล่น โดยที่ไม่ทำให้โอเวอร์เกินไป mod นี้รับประกันว่าในขณะที่คุณเพลิดเพลินไปกับการเร่งความก้าวหน้าของทักษะ ความท้าทายหลักและความสมดุลของเกมก็จะยังคงอยู่ เหตุใดจึงควรเลือก mod นี้ ในภูมิประเทศที่เลวร้ายของ Seven Days to Die คะแนนทักษะทุกคะแนนสามารถสร้างความแตกต่างได้ mod นี้ช่วยให้คุณพัฒนาตัวละครของคุณได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้คุณได้เปรียบในการเอาชีวิตรอด แล้วก็พิชิตมันได้ มันจะช่วยเพิ่มศักยภาพของคุณให้สูงสุด และนำกลยุทธ์การเอาชีวิตรอดของคุณไปสู่อีกระดับ แล้วก็ ดาวน์โหลดมันตอนนี้เลย เพราะทุกเวลาที่ Level Up มันมีค่าประมาณนี้ มี support ได้ที่ Discord นะครับผม Changelog ก็เข้ากันได้กับ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วนะ ไปดูดาวน์โหลดสิ นี่ไง ใช้ได้กับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ ก็จะมีเพิ่ม สอง point สาม point สี่ point ห้า point ผมจะเลือก ห้า point เลยแล้วกัน ให้เห็นความแตกต่าง โอเค เข้ามาในเกมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดแบบที่ไม่ได้ใส่ mod ให้ดูก่อนนะ ฉะนั้นไปที่หน้า Character ไปที่ Stat Level ต่อไปก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่ง อ่า อันนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มอีก อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งแปดสิบแปด เนาะ กด เอฟ หนึ่ง ขึ้นมา แล้ว Give เอ็กซ์ พี ตามด้วย ไอ ดี แล้วก็ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดแปด อ่ะ ขึ้นมาเป็น เลเวล สาม ไปดูที่ Stat เนี่ย ขั้นต่อไปก็ใช้ หมื่นสอง หมื่นสอง สิบ มันจะเพิ่มขึ้นทีละนิดนึงตรงนี้ แต่ว่าถ้าเลเวลสูงขึ้น มันก็จะใช้เยอะขึ้น เดี๋ยวผมจะลองเลเวลสูงขึ้น อ่า ตอนนี้ผมเลเวล สามสิบแปด ใช่ไหม อันนี้ที่ต้องการอีก ห้าสิบหก อีก ห้าหมื่นหกพัน อ่ะ ผมจะดูว่า ผมจะไปดูว่าถ้า สามสิบเก้า ขึ้น สี่สิบ เท่าไหร่ ผมต้องให้เป็น สามสิบเก้า แบบ ศูนย์ ศูนย์ เลย อ่ะ ตอนนี้เรามาดูว่าถ้า สามสิบเก้า ไป สี่สิบ ใช้ เจ็ดหมื่น แล้วลองเดี๋ยวลองคำนวณดูนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ เจ็ดหมื่นสามเก้าเก้า สามเก้าเก้า อ่ะ นี่ไง เมื่อกี้ เจ็ดศูนย์สามเก้าเก้า ก็เป็น เจ็ดสามเก้าหนึ่งเก้า เพิ่มอีก สามพัน เลยนะ เพื่อจะไป เลเวล สี่สิบเอ็ด อันนี้นะ อ่ะ อันนี้คือการอัพเลเวลแบบปกติของตัวเกมนะครับผม อันนี้แบบไม่ได้ใส่ mod อ่ะ คราวนี้ผมจะไปกลับไปใส่ mod ถึงเวลาลองของเริ่มต้นด้วยตัวแรกก็คือ Faster Leveling นะครับ ผมจะลงกับ Cat ยู ไอ เหมือนเดิม อันนี้ลงไปเลย แล้วก็ไปรัน โอเคมาแล้ว ตอนนี้ผมจะไปดูว่าเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองใช้เท่าไหร่ ห้าพันห้าร้อยสิบสอง อ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่ม อ่ะ ห้าพันห้าร้อยสิบสอง นี่ พอเลเวลสองมันใช้แค่ ห้าพันเจ็ดร้อย เห็นไหม ถ้าเป็นตัวเกมปกติจะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน อันนี้ลดลงครึ่งหนึ่งเลย โอเค แล้วก็ดูที่ skill point เลเวลหนึ่งยังใช้หนึ่งยังได้หนึ่ง point เมื่อกี้ตอนที่ลองแบบตัวเกมหลักเนี่ย พอถึงเลเวลสี่สิบจะได้ประมาณ สามสิบสี่สิบ point เนี่ย ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ไปถึงเลเวลสี่สิบดูซิว่ามันจะได้แต้ม point เนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพิ่มไปห้าล้าน โอ้เดี๋ยวเลเวลเท่าไหร่เนี่ย <laughs> เพิ่มไปเลเวลเท่าไหร่วะ เพิ่มไปเลเวลเก้าสิบเก้า เลเวลเก้าสิบเก้าก็ยังแค่เก้าสิบแปด point เห็นไหม เพราะฉะนั้นตัว mod นี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการอัพเลเวลแค่นั้นนะครับผม โดยที่มันจะใช้ อี เอ็กซ์ พี ในการอัพเลเวลเนี่ยน้อยลง ไม่เกี่ยวกับ Perk Point นะ Perk Point จะได้ปกติเหมือนตัวเกมเลย แต่เขาจะเพิ่ม Max Level ให้ถึง หนึ่งพัน อ่ะ อันนี้ตัวแรกไปลองใช้กันดู เดี๋ยวผมจะลองใส่ไปเยอะๆ ให้ถึงมันจะตันไหม โอเค ตันแล้ว ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งพัน Loot State หนึ่งพัน นี่ไง แต่ว่าอย่างที่บอกแต้มทักษะได้แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขาแนะนำให้ไปลง mod เพิ่ม ลง mod เกี่ยวกับพวก skill เนี่ย โอเค จบไปตัวแรก ไปดูตัวที่สองดีกว่า อันที่สองคือ The Mean One Skill Point per Level อันนี้ผมเลือก ห้า นะ ห้า point เอามาใส่เนี่ย คูณห้า เห็นไหม แล้วก็รัน อ่า กลับมา อันนี้มาอยู่ทะเลทรายเว้ย กลับมา อ่ะ ไปดูที่ เลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่ง อันนี้ใช้ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่ง นะครับผม หนึ่งสอง แล้วกัน อ่ะ นี่ เห็นไหม พอขึ้นเวลสอง ได้มา ห้า point นะครับผม นี่ เห็นไหม ผมจะลอง อันนี้เขาให้เวลตันเท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจ ผมจะลองแบบเอาให้ตันเลยนะ เหมือนจะตันแล้ว ตันอยู่ที่เลเวลสามร้อย และได้ skill point มา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เห็นไหม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เหลือแบบไม่รู้จะเหลือไปทำอะไรอ่ะ เยอะมาก ก็ไปลอง manage ดูนะครับผมว่าอยากจะใช้ตัวไหนดี เพราะมันมีให้เลือกตั้งแต่คูณสอง คูณสาม คูณสี่ คูณห้า เนาะ โอเค จบการรีวิว ตรงนี้ไม่มีหมาไม่มีงูอะไรใช่ไหม โอเค เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ mod ที่ทำให้เราเลเวลเร็วขึ้น ทำให้เราฉลาดขึ้น มาอีกแล้ว ไม่รับเชิญ เอ่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยว mod หน้าจะเป็นเกี่ยวกับ mod ที่จะเพิ่มพวกชุด skill ชุด perk เข้ามาเพิ่มในเกมนะครับผม วันนี้ไปก่อนดีกว่า หนีผีไปแล้ว อ่ะอ่ะ ลืม ลืมไป สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว